สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับ เอาละในคลิปนี้นะครับแสงทองสองทางนะครับก็ได้นำเหรียญ2 บาทสีทองนะครับที่ มีข่าวลือกันว่าราคา 20,000 บาท 30,000 บาทวันนี้ จะราคากี่หมื่นนะครับเดี๋ยวเรามาพูดกันเรื่องราคากันนะครับว่าที่เขาประกาศรับซื้อกัน 20,000 30,000 บาทมันมีจริงหรือเปล่านะครับแสงทองสองทางจะได้นำข้อมูลเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับในเหรียญ2 บาททั้ง 4 ปีพศนะครับเอามาฝากกันให้สะใจไปเลยนะครับ ดูว่า เหรียญจะมีราคามากน้อยขนาดไหนเราไปเหรียญแรกก่อนนะครับซึ่งเป็นเหรียญ2 บาทของปีพุทธศักราช 2554 ก่อนนะครับ เหรียญปีพุทธศักราช 2554 นะครับเป็นเหรียญกษาปณ์อลูมิเนียมบรอนซ์นะครับด้านหน้าก็เป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านหลังนะครับเป็นพระบรมบรรพตวัดสระเกศราชวรมหาวิหารนั่นเองนะครับชนิดราคา2 บาทสีทองนะครับ เหรียญของปีพุทธศักราช 2554 นะครับผลิตออกมาทั้งสิ้น 180 ล้านเหรียญนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 21.75 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนัก 4 กรัม ส่วนราคานะครับราคาเมื่อเทียบกับหน้าเหรียญนะครับสูงนะครับถือว่าสูงมากๆนะครับเทียบกับหน้าเหรียญนะครับก็หน้าเหรียญ2 บาทนะครับราคาการซื้อขายนั้นอยู่ที่ไม่เกิน30 บาทนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับไม่เกิน30 บาทเราไปเหรียญที่2กันนะครับของปีพุทธศักราช 2558 นะครับของเหรียญ2 บาทนะครับเหรียญ2 บาทสีทองนะครับ เหรียญ2 บาทของปีพุทธศักราช 2558 นะครับน้ำหนักความโตเท่ากันนะครับส่วนยอดการผลิตนั้น155 ล้านเหรียญนะครับ155 ล้านเหรียญนั่นเองนะครับส่วนราคานะครับที่ประเมินออกมาของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ราคาก็ไม่เกิน10 บาทนะครับการซื้อขายนะครับไม่เกิน10 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะรู้ว่าเหรียญไหนที่มีราคา หลักหมื่นนะครับ เราจะมาเฉลยกันนะครับ ส่วนเหรียญของปีพุทธศักราช 2557 นะครับ 2557 ซึ่งผลิตออกมานะครับ ผลิตออกมาโหเยอะนะครับแต่น้อยกว่าทั้ง2ปีพศที่กล่าวมานะครับผลิตออกมา 3,028,100 เหรียญนะครับ 3,020,000 นะครับ 8,100 เหรียญนะครับอันนี้ก็คือปีพุทธศักราช 2557 นะครับแต่ราคาล่ะครับราคาการซื้อขายอยู่ที่ไม่เกิน40 บาทนะครับเหรียญไม่เกิน40 บาทนะครับแต่ทำไมผลิตออกมาน้อยทำไมราคาถูกจังนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญของปีพุทธศักราช 2559 นะครับปีพุทธศักราช 2559 นะครับผลิตออกมาทั้งสิ้น 102,550,000 เหรียญนะครับนี่ก็คือยอดการผลิตนะครับของเหรียญปีพุทธศักราช 2559 นะครับราคาการซื้อขายก็ไม่เกิน 4 บาทนะครับนี่คือเหรียญ2 บาททั้ง 4 รุ่น 4 ปีพศนะครับส่วนที่ว่า ประกาศรับซื้อกันนะครับประกาศรับซื้อกัน เหรียญละ 20,000 30,000 บาทนะครับอันนี้แสงทองสองทางก็จะมานะครับมาพูดคุยเรื่องนี้นะครับซึ่งแสงทองเคยพูดคุยไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับคลิปหนึ่งก็โดน คนที่เขาประกาศรับซื้อนะครับก็โดนว่าต่อว่ากันเป็นการยกใหญ่นะครับอันนี้ ก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะความพอใจของ ใครนะครับ เราเอาความถูกต้องนะครับเนาะว่าจริงๆแล้วมันมีจริงหรือเปล่านะครับเหรียญ2 บาทนะครับที่เขาประกาศรับซื้อกันนะครับ ที่เป็นเหรียญ2 บาทสีทองนะครับ2 บาทสีทองของปีพุทธศักราช 2550 นะครับ ปีพุทธศักราช 2550 นะครับ ซึ่งเหรียญ ของปีพุทธศักราช 2550 นั้นผลิตมาแค่ เหรียญเงินเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับเหรียญเงินเหรียญ2 บาทเงินเป็นรุ่นสุดท้ายนั่นเองนะครับส่วนเหรียญสีทองนั้นนะครับเริ่มผลิตออกมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 นะครับจนถึง 60 นะครับแต่ส่วนใหม่ๆนะครับ ส่วนเหรียญสีเงินนั้นตั้งแต่ปี 48 ถึงปี 50 นั่นเองนะครับลูก พี่ๆน้องๆก็ลองคิดดูแล้วกันว่าที่เขารับซื้อกัน 30,000 บาทของเหรียญ2 บาทสีทองของปีพุทธศักราช 2550 นั้นมันเป็น ไปได้หรือนะครับก็คิดเอานะครับ สีทองผลิตตั้งแต่ปี 51 เป็นต้นไปส่วนสีเงินนั้นตั้งแต่ปี 48 ถึงปี 50 นะครับ คิดว่าปี 50 ของสีทองจะมีหรือไม่นะครับอันนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ไปลองพิจารณาดูนะครับว่าที่เขาประกาศรับซื้อกันแล้วเราจะหาได้ไหมนะครับไปแสงทองสองทางก็พูดเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เผื่อ โดนใจใครนะครับ <laughs> นะครับก็ขอฝากนะครับเนาะ ฝากพี่ๆน้องๆนะครับรับข้อมูลก็ขอให้รับข้อมูลกันให้ละเอียดนะครับแสงทองสองทางนะครับนำข้อมูลมานะครับก็สามารถอ้างอิงได้นะครับ คิดว่านะครับคิดว่าคงไม่ ไปกระทบกระเทือนใครนะครับเนาะ ต่างคนต่างทำงานใครทำงานมันนะครับงานของใครของมันนะครับก็ ไม่ว่ากันนะครับเนาะก็ ก่อนที่เราจะ ไปเอื้ออ้อห่อหมกก็ดูข้อมูลกันให้ละเอียดนะครับเนาะ เอาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แสงทองสองทางก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ